สบายดีทุกคนมืาอนี้มาพบก,กับการรีวิวเนาะเป็นการรีวิวเครื่องที่สร้างมาจากดาสตาประเทศไทยเนาะเพื่อพายาคูพายสาสั้งแล้วว่าสร้งมามันสิเป็นแบบใดเนาะนี่เป็นโตทําอิตก็คือฮีเตอร์ตัวนี้เป็นพัดลมอายห่อนเนาะที่ว่าเหตุความหอนที่สร้างจากดาสตามาก็คือตอนนั้นราคามัน ราคาที่แถ,ถมันจะอยู่ที่3 9 9บาทแต่ว่าถือส่วนโปรโมชั่นมันลดราคาเรือ1 8อบาทแต่ว่ามันก็จะมีค่าจัดทรงอีก79บาทรวมแล้วเป็น268บาทเนาะนี่คือกล่องแต่ว่าได้แก๊แไปได้ได้ใส่เบิองแล้วแต่เดี๋ยวเขาสิมาแกเบิงอีกเถินึง ตามันที่เขาได้มาแต่ที่เขาเบิ่งตอนที่เขาสั่งหันสเปคมันจะเป็นสองลอยซาวโวลผ่านหาลอยวัตต์แต่ที่เขาเบิ่งจากขางกงล่องเราบ่มั่นใจว่ามันแมน็นโตเดียวกันระโบที่เขาได้มานี่มันจะเป็นสองลอยวัตต์ถึงหาลอยวัตต์แต่ว่า200สองลอยซาวโวล ตตัวนี้ก็ประมาณใจเนาะเขาว่ากบเบ่งบอกเป็นปันใดเป็นมีหอยมีหอยัางซีแมนน่าจะแมนถ้าอ่านม่ผพิษขนาดน้นอย เดี๋ยวเขาลองมาเปิดเบ่งเลยบ่าม,มันจะดังสำรมันจะดังสำรัยแต่กาเห็ดความหอนดีดีดีดบ่เดี๋ยวเขาลองมาลองเปิด นี่เป็นพัดลมเนาะเปิดบาทสบิดต,ตัวนี้จะเป็นเหตุความหอนมันจริงมันจะมีแต่สองขันเท่านั้นเนาะนี่ก็คือสูงสุดนี่นอะคือเสียงเดี๋ยวให้ฟังไกล ซึ่งว่าความอ่อนกับที่ว่าโอเคอยู่เนาะตัวนน,น้อๆสมนีแต่ว่าที่บ่มันใจทีอันนี้ก็คือบ่มันใจว่ามันใดตรงหลุดดือบอแต่ลองเปิดโดนๆไว้เนาะก,ก็คือมันหัวเสียปักมันนี้จะมีความเป็นแบบอุ่นๆแต่บบเทงขันหอน แต่ว่าความหอมมันก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับตัวฮีเตอร์นี่ก็คือสีมีประมาณนี้ถาว่าไคต้องการที่จะสื่อหรือซั่งมาลูกลากหน้าตาความหอมนนี้ถือว่า,สาใส่ได้กับราคาสำนีโอเคเนาะเดี๋ยวเอา แบบโตต่อไปเลยโอเคสำหรับโตต่อมาจะเป็นของร่อนผมเนาะของผุ้นี้แต่ว่าแม่ได้แกะไปแล้วมาทำกานเพิ่งแกะไปแล้วว่าสีมาดูก่อนเนาะแต่ว่าเพิ่งแกะแตกเป็นยังเดียวมาแกะมาอีกนี่เนาะ จะเป็นกล่องด้านหน้าด้านข้างกระดานดังโอเคเดี๋ยวห้องมาแกมึงหน่อยนี่หมดธนารนะเดี๋ยวแบบนี้โอเคเนาะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวห้าจะแก้มึงก่อน Ít <laughs> tên nhiều nó để đinh đi nó. Bông phân thì còn hai mình cả sĩ nhanh nhàng nè nói nhanh เนี้เนาะจะเป็นสายไฟที่ว่าให้มาเงาเหยียดแ้วก็มีคู่มือแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน เนาะนาตาที่สั่งมาก,ก็จะเป็นซีนี่แต่บ้านไหนลองเสียบไฟเบ่งแต่ก็ไซบูเป็นลองเนาะเดย๋ยวีิลองสูบไฟเบ่ง ซูปไฟเด้อมีแสงฝาขึ้นแบบแสงสีแดงที่เขียนว่า power กันเนาะตัวแสงสีฝาเดี๋ยวมันเงื่อนอะนะจะพ่ได้แสงสี้าเด็ที่เขียนว่า200สองลอาองศากัสอง0อย0แล้วก็มี1อยหกเนาะแต่ว่า อ๋อมันมีปุ่มอยู่นี่เดี๋ยวซูมมงเห็นดิบุเมาเห็นเนาะมันเหมือนโอ้ในเดี๋ยวเห็นนะมันจะเป็นปุ่ม button น,นี้ p a s s button นะจะเป็นการปับเดดับของความหอน สำหรับตัวนี้ก็คือสีมีประมาณนีนเนาะเพราะว่าเขากับบบมีผมแต่ก็ใส่บบเป็นแน่แต่เขาอยากให้เห็นว่าลักษณะและสินค้าทีจะได้ประมาณใดแต่ก็ที่ว่าโอเคอยู่เนาะงามดีอยู่แต่ก็บโบมีมองเสียหาย <c oughs> เดี๋ยวมาตัวต่อมาเลยเนาะตัวนี้เป็นได้เป่าผมนะแกได้ออสินเคย สภาพกองเดบิวเมนต์ควัมประสงมากเนาะอนนี้จะาเมกกับกับหน้องได้แก่แล้วเรียบร้อยเป็นยี่ห้อของฟิลิปนาจะดีอยู่เนาะคิดว่าโอเคตามปกติ มีครูมือเซนเคยแต่ก็มีภาษาไทยก,กํากับนําเ,เดี๋ยวดิงออกมาเบ่งกันดีไหม ไฟให้มนยาขึ้นกันกับโตที่ว่าเป็นเครื่องร่อนผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาเสียไฟบ้นงมันจะมีสัญลักษณ์ปอยกี่นี่เนาะเดี๋ยวซูมโอเคน่าจะเป็นระดับ มีสองผมสี่สมาตูด้อยู่นี่นะจะเป็นลมไายหอนบอกไาลเย็นแต่ตัวนี้ปุ่มลมลมัานใจหรือว่าเป็นระดับมันเสือเดี๋ยวาวรมึง เพีย,ง,ยงสมงควรเะทนนะแบบตะกีนน้แบบแบบนีกันมีมีอะไรบ้างตกเยนะสำหรับรอันคารตรงนี้เนาะจะเป็นลมสื่อลมเย็น แบบนี้ถ้าให้เดาก็คือสิเป็นลมหอดเพราะมันมีสองปุ่มทั้นันอวยังเกิดกนีกดูว่าต้องเปิดตัวนี้นะต้องเ,เปิดตัวที่ยืดหนังตัวที่ยืดจะเป็นคมแห้งที่ซื้อมีระดรับนี่กับที่สองดรับนะ แต่ตัวแบงก์กาจะเป็นข้อห่อมี่องระดับกันตัวนี้เป็นซีรีส์ลินเน่ตัวนี้กระเทยเดิมพอดอระจายเนี่ยแต่ตัวนี้จะเป็นการเพิ่คมควมามแห้งโอเคก็เครื่องใดผมก็คือสีประมาณนี้เลย ที่จริงฮ่าก็บริมารีวิวการใช้งานเนี่ยแต่ฮ่ายากให้เห็นว่าสินค้าที่ฮ่าได้มาจากที่ฮ่าสั่งนะมันเป็นจะได้โอเคบอมีความเสียหายอย่างบอจากการขนส่งหรือว่าจากทางห้างบอโอเคเนาะสำหรับตัวนี้กับนาจะเป็นอุปกรณ์เสริมเนาะที่ว่าเพิ่นแถมมาให้เดี๋ยวมาโตต่อมาหน่อยเดยนหนาะ เดี๋ยวมาตัวต่อมาเลยเนาะตัวนี้เป็นไดเป่าผมเนะแกได้ออกซินเคอนี่ชื่อสภาพกล่องเดบูแมนเต้ฟังกระซงมากเนาะตัวนี้จะเมกะกับหนองโดยแกได้ออกเรียบร้อยเป็นยี่ห้อของฟิลิปนาจะดีอยู่เนาะคิดว่า มีครูมือเซนเคยแต่ก็มีภาษาไทยก,กำกับนำ ใช้ไฟให้มนยาขึ้นกันกับโตที่ว่าเป็นเครื่องร่อนผมโอเคเดี๋ยวเมาลองมาเสียไฟบัางมันจะมีสัญลักษณ์ปอกอยู่่อนี่เนาะเดี๋ยวซุม้มโอเคน่าจะเป็นระดับ มีสองผมสีสมาตูดายอยู่นะจะเป็นลมไายหอนบอกากาศรายเย็นแต่ตัวนี้ปุุมแรงมอันใจหรือว่าเป็นระดับมันเสือเดี๋ยวาองมึง ว่าียัสนสมควรนะแต่สำานก็จะตีแบบแบบนื่กัแบบแบบนอืมีืมนใจว่าตกเย็นสำหรับคามตรงนี้เนาะจะเป็นลมสื่อ,อลมเย็น แบบนี้ถ้าให้เดาก็คือสิเป็นลมหอดเพราะมันมีสองปุ่มนั่นอ่ะมันยังเกิดปุ่มดูว่าต้องเปิดตัวนี้นะต้องเปิดตัวที่ยีดน้าตัวที่ยีดจะเป็นคมแห้งที่ซื้อนี่ะดรับนี่ครับที่สองดรับนะ แต่ตัวแบนก็นจะเป็นวน้อห่มี่สองแบบเียกันตัวนี้เป็นซีรีส์รนเนี่ยตัวนี้กระเทา่อนโอหกอจายนะแตัวนว้จะเป็นการเทิมเพมแห้โอเคก็เครื่องใดผมก็ คือสิประมาณนี้เนี่ที่จริงฮ่าก็บบอดดมารีวิวการใช้งานยังแต่ฮ่าจะเคยเห็นว่าสินค้าที่ฮ่าได้มาจากที่ฮ่าสั่งมันนะมันเป็นจะไดโอเคบอมีความเสียหายยังบอจากการขนส่งหรือว่าจากทางหาา้างบอโอเคเนาะสำหรับได้ปอผมโอเคมาต่ออันสุดท้ายของเราเนาะตัวนี้จะแถมซะเพราะว่า,าวกับบุญยังหลไงเดี๋ยว ตัวนี้เป็นสุดเคียวเนื้อแปลงมือถือเนาะโทรศัพท์มือถือนะของตัวทางหน่องตะเกี่ยวเลยเนาะเดอามาใส่ใบเพราะว่าสั่งเคอยวยางอืงน่นมอะอาจจะเป็นเคสโทรศัพท์แต่มันน่าดีก็เลยเอามาใส่แต่เพราะว่าตัวนี้มันจะมีความแหลมอยู่เพราะว่าเป็นตัวบีด ที่ห้องไดมาเป็นสุดเครื่องมือโทรศัพท์ลอยก่บบาทหนึ่งบดหรือบทเทงเนี่ยจือบระด้สสั่งโดนเลยอนโอเคแต่ที่จริงเราสั่งกาวมานําแต่ว่ากาวนาจะบบมิบนปัญหาอย่างเชิงเดร่องใส่งานเนี่ยน,นอกจากที่ว่าโอเคอยู่แต่ว่ากับแปลงโทรศัพท์โบเป็นยังเป็นได้หรอกพอได้หันไอ้เพื่อซื้อซีมีอุปกรณ์ตามนี้เนาะ ก,ก,นนทก็ที่ว่าโอเคอยู่มูมีตัวใดเปรย์เสียหายเพียงแต่ว่าทงที่เป็นไสรมาหายนะเป็นตัวนีแต่เวลาที่ตัววีทัวมันแหลมดอว่าปลายแหลมของของซุ้มนีมันจอเะยเหตุให้ทงยางมันขาดก็ที่ว่าแพ็คแพ็คเคลื่องมากบอบอดีบันไดเนาะแต่ว่าสภาพของสินค้าที่ได้มากกะที่ว่าโอเคอยู่ กับที่เฮามารีวิวมือนี่ก็คือสีมีประมาณนี้นเนาะจนได้ก็ขอบใจได้ร้ายทีเขาเบิงแหละซอยกดไลค์กด subscribe ให้เฮาเลยนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเห็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปและวคลิปต่อไปเฮาที่มารีวิวยังก็ขอให้ติดตามเลยเนาะสบายดี